สวัสดีค่ะ วันนี้มา รีวิว แบบนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนนะคะ พอดี แพ้ ยาสลบ อ้วก อาเจียน ก็เลย ลุกกลับบ้านไม่ไหว ก่อนหน้านั้นเห็นเพื่อนๆรีวิว เตียง เตียง เตียงสีเนาะ อันนั้นคือเขาผ่าแบบว่า เช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ย แต่พอดีเราไม่ไหว ก็เลยเอามาอยู่อีกแผนกหนึ่ง อันนี้จะเป็นห้องเดี่ยวนะคะ ห้องเดี่ยว เราจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู ก็ลุกเดินเหินได้บ้างนะคะ เนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งถอดน้ำเกลือออกนะ นี่ห้องโรงพยาบาลก็จะเป็นประมาณเนี้ย นี่คือห้องเดี่ยวของ โรงพยาบาลเมืองนอกนะคะ เตียงเดี่ยว โรงพยาบาลเมืองนอกก็ จะเป็นแบบนี้ เรามาผ่าที่ดัมโบสเนาะ เพราะบ้านเราอยู่ใกล้ดัมโบสเราก็ มาผ่าที่โรงพยาบาลที่นี่ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะมีเมื่อก่อนจะเป็นห้องกว้างกว่านี้ แต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่า เขาซอยห้อง ให้มัน ให้มันเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ให้มาเพื่อนๆเห็น วิว เราถามว่าเรายังเจ็บแผลอยู่ไหม เรายังเจ็บแผลอยู่มาก แต่แต่ที่นี่อ่ะ ต้องอดทนนะคะ เจ็บแผลแค่ไหนก็ต้องอดทน ต้องกลับบ้าน เพราะว่าเขาไม่ได้มีนโยบายให้ นอนโรงพยาบาลนาน นะที่นี่ แต่เมื่อวานเราไม่ไหว ไม่ไหวคือเราเมา คือเหมือนว่าเราแพ้ ยาสลบ เราอ้วก เราอาเจียน เราแบบว่า ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราอ้วกเราไม่ไหว แค่เข็นรถเราก็อ้วกแล้ว แต่พอดีเพื่อนๆรู้ไหม เอามา เขาเอามาพักที่ห้องฟักพื้น เขาอะ ไม่ให้เขารู้ว่าเรากินยาแล้วเราอ้วก ไม่ได้ผล เขาใช้ยาสอดเอา ยาทุกเม็ด ของเราที่เรากินเป็นเม็ดๆเนี่ย เขา ใช้สอดเอาทางรูทวารนะ เออ เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่เคยรู้เนาะ เราไม่เคยป่วยที เราก็เพิ่งจะรู้ว่า เออ ยาที่เรากิน เป็นเม็ดๆเนี่ย ไม่ว่าจะทุกอย่างเลย ก็จะเบิกเป็นยาสอดมาสอดให้เรา สอดทางรูทวารมันจะซึมซับได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็เพิ่งรู้นะคะเพื่อนๆ ว่ายาที่เรากินเนี่ยมันใช้เป็นสอดได้ เพราะถ้าสอดแล้วมันจะเร็วขึ้นไง เพราะถ้าเรากินแล้วเราจะอาเจียน เขาก็เลยให้เราสอดเอา เมื่อกี้รถไฟนะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูวิว เพื่อนๆได้ดูวิวหน่อย อันนี้คือการอยู่โรงพยาบาลแบบหนึ่งคืนนะคะ การนอนอยู่โรงพยาบาลแบบหนึ่งคืน ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ มารีวิวห้องให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่เมื่อวานนะ เราไม่มีสิทธิ์มาจับโทรศัพท์เลยนะ เพราะว่าไม่มีใครห้าม เพียงแต่ว่าเราจะตาย เราเวียนหัว เราอาเจียน เมื่อกี้พยาบาลเข้ามา เอาน้ำมาให้ จริงๆเรายังไม่ได้กินยาหรอก เรารอ แล้วเราจะมาดูห้องนี้ไปพร้อมๆกันนะ เราก็ยังไม่ได้เปิด เขาบอกนี่เป็นอุปกรณ์ที่จะอาเจียน หรืออุปกรณ์ที่จะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ อยู่ในนี้ เมื่อกี้ก็บอกเรา อยู่ในนี้ เขาบอกให้จะเข้าห้องน้ำล้างหน้าก็ให้หยิบเอาไปเลย เขาพูดอย่างนี้ หยิบเอาไปใช้ อันนี้เป็นเสื้อผ้า เป็นผ้าปูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของคนไข้ อ่า อันข้างบนก็จะเป็นพวกแพมเพิร์สนะคะ ข้างบนเป็นพวกแพมเพิร์ส อันนี้ อันนี้ตู้วาง อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ อืมเราก็แสบท้องมากเลย ตรงจริงๆแล้วตรงนี้เป็นโต๊ะของคนเฝ้า อันนี้เก้าอี้ของคนเฝ้าเราเอาไปไว้กระเป๋า โต๊ะกับเก้าอี้ของคนเฝ้าอยู่ตรงนี้ แสบท้องอ่ะมาดูทางนี้นิดนึง ตะวัน ดูรถไฟกัน อันนี้รถไฟขนส่งสินค้าแน่เลย นี่ก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ เนี่ย ตึกข้างล่างนี่ก็จะเป็นโรงจอดรถเนี่ย ตึก เหลืองๆขาวๆนี่จะเป็นโรงจอดรถ เวลาเราขับมาหาหมอเราก็จะมาจอดตึกขาวๆเหลืองๆตรงเนี้ย อืม เนาะ เดี๋ยวให้รีวิว ประมาณนี้ดูสภาพคน <laughs> ดูสภาพคนป่วยก่อน <laughs> ไปแล้วนะ ยังปวดอยู่ ยังปวดอยู่ แต่ว่าที่นี่ต้องสตรองนะคะ ผ่าที่นี่ต้องสตรองนะ โอ้ย เมื่อวานเกือบตาย แพ้ยาดม ดมยาสลบ เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปนอนก่อน เดี๋ยวขอไปนอนแล้วเล่าให้ฟังเนาะ มาจะเล่าให้ฟัง ก็ เมื่อคืนนะเนาะ เมื่อตอนตอนผ่าเนาะ เราก็ไปรอห้องในห้องที่แบบว่า เราก็ไปรอในห้อง ห้องผู้ป่วยฟักฟื้นที่แบบว่า ผ่าเสร็จเช้าไปเย็นกลับ คือพักวันต่อวันเนาะ จะเป็นห้องแบบสี่เตียง ซึ่งได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนั่นคือห้องแบบพักเช้าไปเย็นกลับ ทีเนี้ยหมอเขานัดเราเจ็ดโมงครึ่ง พอเรามานะ เขาก็เจาะเลือดก่อนนะคะเขาเจาะเลือดเราไปเช็คก่อน เจาะเลือดเราไปเช็คเสร็จเราก็ให้เราไปรอในห้องพักฟื้นสี่เตียงนั่นนะ ประมาณเกือบชั่วโมงนะ ให้เราไปทำใจให้สบายประมาณเกือบชั่วโมงนึง แล้วก็ พอได้คิวเราประมาณเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงเนาะ เขาบอกไม่เกินเก้าโมงครึ่งหรือสิบโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็เข็นเราไปห้อง ห้องพยาบาลที่เขาเตรียมพร้อมที่จะวางยา เขาขายเขาเข็นไปปุ๊บ ก็คือเขาก็ให้เราใส่หมวก นะ เข็นไปเขาก็ให้เราใส่หมวก พอหลังจากนั้นเขาก็ จะเอาเครื่องเครื่องหายใจอ่ะ เขาเอาไว้ตัวตัวที่จับ กับพวกหัวใจต่างๆอ่ะมาแปะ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 เราเรียกไม่ถูกว่าเป็นอะไรคือเรียกเครื่องจับหายใจนะ เครื่องจับหัวใจตรวจหัวใจจดคลื่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ย เออเขาเรียกเครื่องตรวจคลื่นหัวใจมาแปะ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 หมดเลยแปะตรวจคลื่นหัวใจเรา ให้เรา แผลเสร็จแล้วก็ วัดออกซิเจนแล้วก็วัดความดันนะคะ ใช้เวลาอยู่เทสอยู่ตรงนั้นประมาณ สามสิบนาที พอหลังจากนั้นจะมี พอเราเข้าห้องนั้นปุ๊บจะมีพยาบาลมาแนะนำตัวสองคน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีหมอผ่าตัดเข้ามามีหมอวางยาเข้ามา อ่า จะหมอวางยาจะเข้ามาแนะนำตัวว่าฉันเป็นหมอวางยานะเดี๋ยวฉันจะวางยาให้เธอผ่าตัด แล้วเราจะไม่ได้ว่าหมอผ่าตัดมาก่อนหรือหมอวางยามาก่อน แล้วหลังจากนั้นหมอ วางยาเขาน่าจะเข้ามาทีหลังว่า หมอผ่าตัดเขาเข้ามาก่อนแหละเขาบอกว่าฉันเป็นหมอนะเป็นหมอผ่าตัดให้เธอ เออหมอผู้หญิง เอ๊ะวัยน่าจะเราเรารุ่นเรานี่แหละ หมอผู้หญิงเนาะวัยกำลังน่ารักอะ จะว่าตัวเองน่ารักมันไม่ใช่นะว่าแต่หมอน่ารัก หมอผู้หญิงวัยประมาณ ประมาณสัก รุ่นเราอะไรอืม มา แนะนำว่าจะพาเป็นคนพาให้เรา แล้วหมอวางยาก็มาบอกว่าหลังจากนั้นหมอวางยาก็ มาบอกฉันเป็นคนฉันชื่อนี้ชื่อนี้นะฉันจะเป็นคนมาวางยาให้เธอ พอเขาเช็คประมาณสักครึ่งชั่วโมงเขาก็เข็นเราไปห้องผ่าตัด ห้องผ่าตัดนี่จะมันจะเป็นเครื่องเลยเนาะ มันเป็นเครื่องแบบ เครื่องสายระยงระเยงไปหมดเลยเครื่องประมาณเท่านี้ เป็นสายระยงระเยงไปหมดเลย เนาะเขาผ่าตัดโดยผ่าตัดสองกล้องอะเนาะ เขาผ่าตัดโดยแบบเอากล้องไป เอากล้องลงไปแล้วก็ผ่าตัดอย่างเงี้ยเออ ก็เปลี่ยนเตียงนะคะเตียงที่เรานอนนั่นน่ะ ก็คือเขาเปลี่ยนเตียงเขาให้เราลุกจากเตียงที่เรานอนนั่นน่ะ ไปอีกเตียงผ่าตัดเลยเตียงหนึ่งที่เขาผ่าตัดนะ มันก็จะมีพอดีแล้วเขาก็ อาทิตย์เขาก็จะมาถามว่าเราว่าเธอแพ้ยาไหม เธอ เธออะไรไหมโอ้ ก็ถามอยู่สี่ห้าคำนั่นแหละ ว่าเธอชื่ออะไรเธอเกิดวันไหน เธอแพ้ยาไหม เธอ โอ้ลืมไปแล้วว่าก็ถามอะไรมั่งอ่ะก็ถามอยู่ประมาณสี่ห้าประโยคอะไรอืม เออแล้วทีเนี้ย เราก็บอกเราไม่ได้เป็นอะไรเขาบอกว่าฟันเธอโอเคไหม ก็จะถามแล้วฟันเธอพร้อมโอเคไหมมีอะไรที่ฟันไหมเพราะว่าที่เขาถามทุกคนจะถามฟันถ้าผ่าตัดทุกคนจะถามฟันเพราะว่าตำแหน่งฟันนะมันจะเข้าไปในเส้นเลือดใหญ่อะคือมันถ้าติดเชื้อน่ะมันจะถ้าเราฟันเราเป็นอะไรนะ ถ้าเขามาทำอะไรที่ฟันเราหรือฟันเรา อักเสบหรือฟันเราอะไรเงี้ย มันก็จะ ติดเชื้อง่ายไงในฟันเรา มันติดเชื้อลงกระแสเลือดง่ายไง เออ ฟันนะ ทำแล้วแล้วก็ถอนรากฟันอะไรอย่างเงี้ย มันจะติดเชื้อง่ายมากเลย ถ้าเรามีแผลบาดแผลที่ที่ตรงนี้นะ เราก็จะมาถาม เราบอกฟันฉันพร้อม ฟันฉันไม่เป็นอะไร แล้วก็โอเคเนาะ พอถึงเวลา เออพอถึงเวลา เขาก็ เธอพร้อมนะ เดี๋ยวฉันจะเอาแมสเนี่ยใส่ให้เธอ แล้วเธอก็ดมยาจากแมสเนี่ย ลงไป แล้วมันก็ เราจำได้ว่า เราดม เราสูดหายใจเขาบอกให้สูดหายใจลึกๆ เราสูดเราสูดยาจากแมสไม่ถึง สิบครั้ง ไม่ถึงประมาณแปดครั้ง ครั้งสุดท้ายเริ่มตัวเอง สั่งครั้งสุดท้ายแปดครั้งที่เจ็ด ครั้งที่หกที่เจ็ดที่แปดเนี่ย เริ่มตัวเองมีความรู้สึกว่า ลิ้นกรามสมองเสมอเริ่มเบลอแล้วยังรู้สึกกันนี่ หลังจากนั้นก็น็อกไปเลย <laughs> น็อกไปเลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรต่อ พอตื่นขึ้นมาเนาะ พอตื่นขึ้นมาก็ พอตื่นขึ้นมาก็ เขาจะมาเอาเอาไปไว้ในในแผนกที่ฟักฟื้น แผนกที่ฟักฟื้น คนที่วางยาเพิ่งเสร็จ คนที่ผ่าตัดเพิ่งเสร็จนะ ตาเราก็เบลอเรามองอะไรไม่ได้เลย เรามองเห็นเบลอๆไปหมดเลย หลังจากนั้นเราก็ก็ถามเราว่า หลังจากนั้นเนาะก็ถามเราว่า เธอโอเคไหม เธอ เออ เธอเป็นไรไหม พอเขาเรารู้สึกตัวปุ๊บ พยาบาลเขาเนี่ยมาประชิดขอบเตียงเลย เธอโอเคไหม บอกฉันปวด ก็ชี้ไปที่แผล บริเวณแผลว่าฉันปวดแผลมาก เขาก็ไปเอายามาฉีด นี่ ฉีดตรงนี้ให้เรา เราก็หลับไปอีกเพื่อพูดแค่นั้นเราก็หลับไปอีก สักประมาณแต่เราไม่รู้ว่าเราหลับไปนานแค่ไหน คิดว่าน่าจะ ยี่สิบสามสิบนาทีอะไร เราก็ลืมตามาอีก เขาก็วิ่งมาอีกเขาไวมากนะ ก็เห็นเราลืมตาเขาวิ่งมาประชิดเลย เออ ก็บอก เธอโอเคไหม เธอยังปวดตรงไหนไหม เขาบอกฉันปวดมากเลย ฉันปวดแผลที่เดิม ฉันปวดมากเลย ทีนี้ก็ฉีดให้ไปอีก ฉีดยาตรงนี้ให้ไปอีก อืม ทีนี้เราจำได้ว่า นอนไปนานพอสมควรแหละ แล้วเขาก็บอกว่า เขาบอกเดี๋ยวฉันจะโทรให้พยาบาลที่แผนกเธอมารับกลับนะ เราก็บอกโอเค แต่แผลเธอเป็นยังไงไหม เราบอกก็ ยังโอเคเออเราบอกว่า ปวดอยู่แต่ก็ว่าปวดดีกว่าตอนแรก เราก็บอกเขาอย่างนี้เนาะ เออ แล้วหลังจากนั้น พยาบาลก็มาเอากลับ พอมาถึงห้องฟักฟื้น เช้าไปเย็นกลับ เรานอนไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเราหมดเรี่ยวหมดแรงเราไม่ไหว อ้วก อาเจียน อ้วกอาเจียนออกเหลืองออกดำออกแดง เออออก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 เขียว อ้วกออกเขียวออกเหลือง แล้วหมอที่ผ่าตัดอะเขาขึ้นมาดู เขาบอกฉันให้เธอนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งนะ ถ้าเธอไม่ไหว เธอต้องนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง เราก็บอกแฟนแล้วแล้วเราไม่กลับบ้าน เราสภาพร่างกายเราไม่ไหวไง เรารู้ตัวเราว่าถ้าเราไป เราตายแน่เลย เราก็บอกพยาบาลว่าพยาบาล ฉันไม่กลับบ้านนะ ฉันจะนอนอยู่นี่คืนหนึ่ง ซึ่งหมอมาตรวจก่อนหน้านั้นเขาก็บอกแล้วว่า เธอไม่ไหว เธอต้องนอนอยู่นี่คืนหนึ่งนะ เราก็บอก เขาก็หาห้องให้ก็คือห้องนี้ อืมก็ได้ก็ได้มาห้องนี้ ทีนี้แหละ เขาเขาจะให้เรากินยาแก้ มิสลึกแก้แก้เวียนหัวแก้อะไรอย่างเงี้ย เราจะอาเจียน เขาก็เลยนี่นี่นี่ไอ้พวกยา นี่พวกยานี่ทั้งหลายนี่นี่นี่ เขาไปเบิกเป็นยาสอดหมดเลย เขาไปคุยกับหมอ นี่นี่นี่ เขาบอกว่าเรากินแล้วเราอาเจียน กินไม่ได้หรอกต้องใช้ยาสอด ยาพวกชนิดนี้มันเป็นมียาสอด เออ เราก็เพิ่งรู้ เราไม่รู้ว่าไอ้พวกยาเม็ดเม็ดนี้มันมียาสอดได้ เราไม่ใช่คนป่วยที่ เราเพิ่งมาป่วยเราเพิ่งรู้เว้ย เออ เขาไปเบิกยามาสอด ตูดให้เรา เราก็นอนได้จนถึงเช้าเลย อืม เนี่ยรอดตายแล้วมันตามคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอะ เดี๋ยวเราก็ประมาณนี้แปดโมงแล้วรอข้าว รอข้าวเดี๋ยว กินข้าวเสร็จประมาณสิบโมงก็กลับบ้าน เนาะ อยู่ถ้าถ้าเราอยู่โรงพยาบาลนะ เราจะขอ ถ้าเราอยู่โรงพยาบาลเมืองไทย เราก็คงจะขอนอนอยู่สามสี่คืนแน่ แต่นี่อยู่ในเมืองนอก ไม่มีนโยบายให้นอนเป็นสามสี่คืนนะ ถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆ ถ้าไม่ปางตายจริงๆก็ไม่ให้นอน อันนี้เราผ่าตัด เราขอให้นอนแค่คืนเดียว อ่า แต่ว่าถ้าเรา เดินเหินได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ให้กลับบ้าน แต่เราเดินเหินไม่ได้ เรายังเวียนหัวอยู่ เราก็จะได้ อยู่ต่อในสภาพของเราอะเนาะ แต่นี้เราว่า เราพอไหวแล้ว เออ ไปก่อนเนาะโอ้นี่เริ่มรีวิว นี่จะให้ดูการสั่งอาหารโรงพยาบาล นี่นี่นี่คอมพิวเตอร์นี่สั่งอาหารโรงพยาบาลนะ นี่ นี่ เขาให้สั่งอาหารโรงพยาบาล นี่เมนูโรงพยาบาลนี่ เมนูโรงพยาบาล อ่านเมนูเสร็จเนาะ อ่าอ่านเมนูจะเอาเมนูไหน ก็มีเมนูตั้งแต่เจ็ดโมงถึง ถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็มีเมนูตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สิบแปดโมงสิบห้าอย่างเงี้ยหกโมงสิบห้าอย่างเงี้ย พอดูเมนูเสร็จ เราก็กดสั่งเขาตรงนี้ได้กดคุยกดสั่งอาหาร เออ นี่คือคอมพิวเตอร์สั่งอาหารของเขา เออ อืม เนาะ